ว่าแต่โตในนาไม่ว่าไม่สน
จ้าพ่อใหญ่สอน
อืม
สาธุเด้อขันเว้ากับคนจนละพ่อปันเสียมขุดขี
จ้า
่
อืม
เว้ากับลูกนี่กับพ่อปันเว้ากับหมา
จ้าข่อยบ่มีหางนะจ้า
ขอ ของคนทุกข์ละบ่มีราคาถึงมีกะหน่อยเฮ็ดอีหยังบ่มีผู้อยากซอยมีแต่ผู้อิจฉาบัดคนรวยน่ะนะยางกายสามทงหน้ากะเอิญใส่เวินเวินบ่พองเต้นพองตื่นหุงเข่าวแกงปลา
อืม อืม อืม
มีลำก่อนนะ
กราบสวัสดีอีกรอบนะจ๊ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเซฟเก่าเซฟเดิมเซฟบ่าวเอื้อจ้าเฮ็ดหยังเฮ้ย
ทอดปลาดุกตำบักหุ่งเฮ้ย
ทอดปลาดุกตำบักหุ่งจ้าพี่น้องจ๋าเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่มากินของแท้แล้วจ้า <laughs> มากินอีกแล้วจ้าเนาะ
เอามากี่
เฮามากิน
เนาะ
เออเนาะมื้อนี้ก็ว่าสิเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เกี่ยวดอกพี่น้องเอ้ยย้านฝนตกเขาก็เลยอย่ามื้อนี้ก็ทอด จะทอดปลาด้วยน้ำมันพืชนะจ๊ะไม่ใช่น้ำมันรถไถนะจ๊ะทุกคนจ๋าเนาะเราปิดตำนานน้ำมันรถไถไปแล้ว
หรอ
เอามาใส่น้ำมันรถจับแทน
เออ เราก็เลยจะใส่น้ำมันพืชจ้า
เอื้อเจ้าน่ะจอยลงอีดีเลยเอื้อ
อย่ามาเว้า
อืม
ขอโทษเด้อเบิ่งเบาน้ำเจ้าอย่าหายข่อยเด้อ
อืม
เจ้าจอยลงอีดีข่อยยังว่า
อืม
รู้ว่าเจ้าคือจะเบาน้ำลายไปจ้ะ
หม้อต้มซี้นเพิ่นจ้า
ให้สิบอกคืนเมียจะคอง
เออ
เอายังมาจอยพอเนาะ
อืม
มันสิเบิดน้ำมันพระเจ้า
ทอดเทื่อละนั้นบ่เฮ้ย
ถอดทีละหน่อยเฮ้ย
เปลืองประเดกเป็นนัวอีดีได้ไปไปทางใดกะ
อืม เนาะทีมงานนี่นะเอาจ้าลงเฮ้ย
เนาะบ่มีแบบเสียบสุดใส่บ่ใส่กระยานเนาะ
เออ ให้มันร้อนซะก่อนเฮ้ยจั่งลง
บ่อัดเสพกว่า
เนาะอยู่กับมือไหม
บ่อัดบ่อัดแต่เสพกว่ากันอีกได้บ่
อืม เอาลงเฮ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยลองหมดก่อน
แจ๊ดเบิ่งหน่อยหนึ่งบ่เฮ้ย
เออ นี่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 ปะอันนี้มันทำโบโลกนี่
เอาสเลนวายเด้อพี่น้องเด้อ อืม
เป็นยังไงอืมคือแบบนี้นะเฮ้ย
เออ คือแล้วเฮ้ย
ย่านยังลูกชายกูน่ะเฮ็ดซุ่มเฮ็ดซิมคงไม่
อืม เอาเอา
ย่านเป็นลูกไผ่
โอ้ยจะกินเรื่องนี้
โอ้ย
กันได้ลูกไผ่เจ้าก็สิมีแรงเลี้ยงบ่จ้า
ทอดปลาดุกจ้า ทอดปลาดุกเนาะ อืม อืม
ซ้อนเอาหมวกกันน็อกไหมซ้อน
เป็นไร
บอมา
หมวกกันน็อกตุ้มผ้าห่มบ่เฮ้ย
หมวกกันน็อกกระตุกบ่โฮม
อืม อืม ทอดบ่ให้เบิ่งใกล้นะจ๊ะส่ำนี้แหละ
ออนนะ
จะไม่เห็นไฟบ่เฮ้ย
อืม
จักเด็กคอยนะวันนั้นออก
มันเป็นอย่าง
อ้าว
เรื่องก็ต้องเอามา
นั้นเธอทำไมถึงอันนั้น
อืมไม่รู้
แก่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ
รอยังเป็นสีแมวจะรอ
ทอดไปเฮ้ยอ่ะพักชมโฆษณาอีกจักหน่อยบ่แล้วจ้าทุกคนจ้ายังบ่แล้วจ้า มาอีกคลิปแล้วจ้าสบายดีจ้ามื้อนี้ก็สิอยู่เรือน
กูสิเป็นวินกับมือนี้แล้วจังน้อยกะบ้านกูยกจังน้อยบ้านกูยกกูบ่แล้วจักเทื่อนี้
เออ
สบายดีเด้อพี่
สวัสดี
สวัสดีจ้
น้อง
จ้า
า มื้อนี้ก็อืม
มื้อนี้สบายดีกันอยู่เบิดมื้อนี่แหละพี่น้อง
สบายดีกันอยู่เบิดมื้อจ้ามื้อนี้นะมาหาอะ
สวัสดีเด้อแม่ป้าหาปาตาตาใครหาม
อืม เนาะจ้าเบิด
เบิดต่อฉันสิลองเนี้ยว่าจ้าต้องกระจ้าง
แต่เขาก็จ้างเออ
จ้างไปขึ้นห้านใหญ่กับไปสิอยากไปหน่อย
อืม
ขับไปเลย
อืม
ไปที่น้ำนี่นอนนี่นอนสิไปเอาเอาไปเรื่องออกคำตา
อย่ามาว่าวเด้อนี่โนเตะตื่นต้นนะไปแล้วเด้อ
อืม
อยู่ไซยายโนนน่ะไปไทยสิไปไทยเอานี่นะยาเฮ็ดแล้วบ่
เฮ็ดมันไว้มันมาได้อันบอทอดผูกขูดอันตามมาลีอันนี้กา
นี่นอนน้ำแกง
ตอนนี้ใช้ทางนางเอกซ่องเจ้านะ
ไปไทยน้ำเทวดาได้เห็นบ่
ย่าละบ่นางเอกซ่องเจ้านะ
อืมบริยาแล้วบริไปไทย
อืม
ซอสจะยังมานั่งย้อนไทยอยู่นี่กันบ่มีเวียกเฮ็ดน้ำเบาแขกนั่น
บอก
ผมสิขูด
โอ้ยคอยนะมาเนี่ยเนี่ยให้เจ้าน่ะเบิ้งละมีแห้งเฮ็ดกำลัง
โอ้ย
เออ
ใจของเจ้า
ขอยบ่ได้ปาดอันเด้อเจ้าบ่ได้มาก่อนก็บ่ได้อึดบ่องเบิ่งเด้อจังสิมาว่าข่อยมีแฮงตั้งแต่เจ้าซ้อน
เอ้า หากคอยเบิ่งคอยเบิ่งจากสายตาแต่บ่ได้เบิ่งฮอดเข้านะเบิ่งแนวอื่นพุ่นใด
แล้วตุ้ย ตุ้ย นิดหน่อยเดี๋ยวมาสิอย่าเบิ่งเด้อเนาะ
นี่มันมันท้องโป่งให้ตับแซ่บอยู่มันบ่เห็นหยังบ่สิให้ข่อยมีแฮง
จักแลเอาออกมาเพราะว่าซ้ำบังหุ่งมันสิเช็ดได้เอ้า
เฮ้ยปัดออกมาแบบตกปกลงมาทีอะไรใส่แหละ
อืม เออ
ตกโปกกับตีนเหี้ยมันแตกปางคือมาพุ่งพุ่นแล้วมันตกโปกลงมาป่าดเนาะ
ฟองปลอมนะ
จะว่าหน่อยหน่อย
มีแต่ว่าน้อยๆบ่เฮ้ย
แลบ่แม่นมันยางอันตายยางเล่นบ่ละบ่บักส้มผู้ตัวข่อยซื้อให้วางดำหน้านะ
โอ้ยมันสิจ่ายยังข่อยก็บ่ได้ใส่
ยังฟังว่าอยู่ในชื่อเขากางเกงในให้กัน
ของปลอมเลย
บ่
พก
ของปลอมเขาสิใส่ว่าข่อยใส่แต่ของไทย
แม่นซื้อของปลอม ซื้อค่อยปลอมให้
สิซื้อแต่ของแท้ข่อยสิไปใส่บ่ของปลอม
อืม ตกน้ำอันนี้
ข่อยซื้อค่อยปลอมให้นะซ้ำพี่
ตกน้ำแบบอันนั้น
ซ้ำกระตุกนี่ระบาดข่อยมื้อเช้าข่อยไปเบิ่งสว่าหย่อเล่นเต้น
น้ำนี่
เอา
น้ำนะ
มันก็กุ้มดำหน้าเลยเด้เจ้าเสื้อให้ข่อยดำหน้าเกี่ยวข้าวเจ้าเสื้อให้ข่อยไหม
บ่ซื้อแล้วผัดบ่ใส่นะ
อืม
คือใส่ก่อน
เฮ้ยมันซื้อใหม่ใหม่ใส่ตู้เย็นไว้ผ้าดังมือนักก็เฮาเต้นกับมันแต่บ้านน้อยจะสิตายมาเอาออกจากตู้เฮ้ย
นี่บอกแขก คอยนะว่าวะ อันนี้แล้วตะกี้นะเขาอันเฮ็ดอันนั้นน่ะนะแล้วว่ามันผ่าพาเฮือนเขาน่ะมันว่าบัดนี้เพิ่นออกบ้านน้อยเพิ่นว่าบ่
เออข่อยได้ยินมันเพิ่นเว่าว่านั่น เริ่มก็น้อยโหเต้นจนสิตายค่อยขึ้นออกว่ามันอยู่ในตู้เย็น
มันมาแล้วจะบอกแล้วบัดนี้
ค่อย ค่อยกับข้าวมาเอาออก
ร้านเป็นหลักกินเฮ็ดอะไร
บัดมาแล้วจะบอกอะไรครับ
โอ้ยค่อยก็มาออกแต่ตู้เย็นของกระเทน้ำทิม
บ่แม่น
ไม่โกนมานะ
บ่แม่นได้บ่อันนี้ของใช่นะ
บอแมนเด้อข่อยว่าบอแมนโหค่อยเสียของแท้เด้อนี่พกปลอมซุปน้ำเด้อข่อยว่าแต่ย่านเด้อ
อืม
อืมเขาใส่ส่วนข้าง
ตัวใส่ไฟแห้งเฮ้ยมันสิไหม เอาออก เอาออกเฮ้ย
ตอนตอนมันออกใหม่ๆ
เออ
มันบอกนะกินเมื่อไหร่ล่ะเอ้ยกินน้อยกินเมื่อละอะกินเมื่อละ
สิบ่ละ
อืมกินเมื่อละ
ไปช่วงดำนาแล้วไปเยอะยุ่งมือกันไปนะมันไป
จ้า
มันบ่ลูกกันเนาะ
นะไป
เดี๋ยว
คือมันมัน
อืม
นั้นคือพวกไปกันอย่างเงี้ยบอกกันเนาะ
ยาก ยากดำนานั่นบ่ได้แม่น
กรอบไว้
รอ
ยาก
เนาะเฮ้ย
คือว่ามีดราม่าอะไร
อืมเนาะ
เออเขาว่ากันแล้วบ่ได้ยากนะ
ไปจ้า
เจ้าด้านมันม่วนเลยเจ้า
มาทางผีต่ออีกพี่น้อง
ช่วงหลังๆน่ะก็ไปอยู่
แน่เจ้ากับจ้ามันด่าเจ้าควัน
มาทางนี้อีกต่อ อืม
เฮ็ดคลิปด่ามันด้วย
ด่าเจ้าแล้วมันด่า
ช่วงหลังๆน่ะไปช่วงมันยากน้ำนกกระทาเออเถอะคายนกโอ่งมันก็ต้องได้เผา
เออ เจ้าบอกบอกกับมันด่าจังหน่อย จังหน่อยมันเที่ยวมาเล่นเฮิร์นเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดให้มันด่านี่มันสิไปอัดคลิปด่า
อืม
ตายแล้วเนาะ
อืม
แขกเจ้าก็เห็นอยู่บ่คิดด่าข่อยน่ะ
อืม
น่าสิว่าแขกแรกประแดกอึ้ง
น่ะ สิบ่เฮ็ดได้ใดเฮ้ยคนเบิ่งบ่ทันได้หมื่น
สามหมื่นฝ่ายสี่หมื่นเลยจ้ะ
คนเออ คนแชร์ก็บ่เท่าใด
เขาผันมักเปิดปล่อยมักด่าเนอะคนสมัยนี้ทุกคนเนี่ยว่าแต่โตในนาไม่ว่าไม่สน
อืม
จ้าพ่อใหญ่สอน
อืม
สาธุเด้อขันเว้ากับคนจนละพ่อปันเสียมขุดขี่เว้า
จ้า
อืม
กับลูกนี่กับพ่อปันเว้ากับหมา
จ้าข่อยบ่มีหางนะจ้า
คอ ของคนทุกข์และบ่มีราคาถึงมีกะน้อยเฮ็ดอีหยังบ่มีผู้อยากซอยมีแต่ผู้อิจฉาบัดคนรวยน่ะนะยางกายสามทงหน้ากะเอิญใส่เวินเวินบ่พองเต้นพองตื่นหุงเข่าวแกงปลา
อืม อืม อืม
มีลำก่อนน้ำเนาะ
อืมมีลำก่อนนำ
อืม เนาะ
แต่ละมือเลยกินลำก่อนลำก่อนยังส่งหนึ่งนะลำก่อนอยู่ป่าจนลำก่อนไป
แต่ละ เออ
ล่มทับสัน
เอามีจนลุก
ล่มทับสันแม่ใหญ่เออ
ไปเอามีดไปสลาดก้อนนี้ก็ล่มทับสันลางงาง
พรหมอลำซ้อนและกะแม่นางตุยพรเกี่ยวกันบานี้
โอ้ล่มสลาดลงห้องล่มทับสันในลางงางขับตึกไปไม่
ในน้องคอยดอน
เออ
น้องคุยดอน
นางควายอีดอนนะจ๊ะ อืม
ท่านผ้าที่ขรถ
เอากันไป
สิบ่ได้อาบน้ำบ่เฮ็ดได้
เนาะ
ไปลอยน้ำอยู่น้องพุ่น
เดี๋ยวเฮ้ยกูมีซาไว้น้ำหน้าบ้านนะ
นะ
เนาะ
บ่แม่นกระดูกเต็มอยู่บ่
อืม
ไม่มีจ้า
มีแต่กระดูก เพิ่นว่าขึ้นมาเพิ่นว่าแหนกระดูก อั่น คาบกระดูกขึ้นมานำ
ขึ้นมาแบบว่าเต็มพัสลุงย้ำย่างซับเจ็บขึ้นมาอยู่บ่ได้เนาะ
อืม เออ
ได้ยินเสียงของเจ้าเองนั่นได้อยู่
ได้สิเป็นหยัง
ให้ของตัวเอง
คุณจ้า ทอดปลาดุกนะจ๊ะทุกคน ทอดปลาดุกกินกับตำมะละกอนะจ๊ะทุกคนจ้า
มันมีที่ตำประแดง
มี
ไหน
กัน อืม
ใส่กับหมูก็ไม่ได้
เอาขึ้นจ้า เอาขึ้นจ้าอืม
เขาจะซื้อ ซื้อตัวหนึ่งได้บอกแค่อะไรก็ซื้อน้ำแม่ซื้อน้ำห้าง
เนาะ โอ้ย
อืม
เราช่วยไว้เนาะ
ต้มปลาคอมันกินก็ได้ตัวนี้ก็กิน
ทอดกรอบน้อง
ทอดกรอบจ้ะ
ไปกล้วยไปก้อยก็ได้กิน
อย่าขมนะคะ ทอดจ้าทอดจ้า
โอ้ยสิหยาตัวนี้มูหลัดเอาขี้แล้วมันกินนั่น
ทอด
โอ้ยอันกับ
โตเกียว
ปลาดุกกินกับตำบักหุ่งจ้า
พี่ก็กินก็ได้
แต่ละมือแล้วก็หย่อยฮะ
สู่ ทีมงานเนาะ มื้อนี้
ทีมงานกินแล้ว
ทีมงานกินอีกแล้วจ้า
ลบได้อ่ะเด้อลบเด้ออ่ะลบเด้อ
อืม น้ำมันตัวนั้นมันเบิดแล้วเด้อเฮ้ย
อ้าวของเจ้ามีหายกับได้เพลงอยู่เลยเนาะเขาหายมูหลัดมันมี
โอ้โฮ
เอาไปบ่เฮ้ย
อืม เออ เบิดโลด
ค่อยบอกกันละคุยให้เลย
อืม จวดจ๊าดฟาดบึ้มนะจ๊ะทุกคน โอ้ย อืม ๆ ๆ
แต่น้ำมันอีกบ่
มัน
ใส่อีก เฮ้ย มันบกแล้ว
ไปหน่อยเนาะ
เออ มาบรรยากาศปราสาทแตกอยู่ครบ ครบแล้วเจ๊ตุ๋ย ทวงจะตื่นได้
ค่อยเอาอันสุดอันนั้นมาเฮ้ยเจ้าน่ะสุดนะเข้ามาเฮ้ยบัดกระเป๋านะเขาว่ามันได้แต่อันแพงๆเขาว่ามันเฮ้ยมีได้เขาว่าต้องเก็บไว้
จะคือบ่ห้ามไม่ข่อยใส่ในสุดนะขอยก็อยากได้สุดลำเรื่องคือกันนะ
โอ้ยแทนที่นะผู้แผงนั่นแหละเจ้า ตอนแทนที่นะผู้แผงนั่นแหละอย่า
อืม
ไปเอาไม่นำ
มาค่อยโดย
เออ
เดี๋ยวนี้บัตรผู้แผงบัตรเอาไว้ค่ะแทนที่กับผู้แผงแล้วค่อย
สุดเข้ามาหันเนาะเป็นกระสอบมันจะเบิ่งอยุคลิปนะ
มีแต่ชุดงาม ๆ นะเฮ้ย
โหดอีลินหากเบ้าอ่านนะก็บ่เอาจากสุดได้ไปเฮยใส่
แต่เบิ่งเขาว่าเพิ่นเห็นผู้ชายได้อยากเล่เขาละลาดไปแล้วไปซื้อชุดไปแล้วก็บ่อยากนุ่ง
บ่ ยังบ่ทันได้แซลนเฮ้ย เฮ็ดจั่งใด๋ใส่เพราะว่าสิอยากได้ผมอีกแล้ว คันใส่ชุดนั้นผัด
บ่ใส่ผันยี่เขี้ยวตายแต่อยากให้ผู้ชายในแต่ละห้องกอดไก่แม่แจ้
อือ ข้อย
ยังจำเดียวเลย
นะจ๊ะฮอดเที่ยงคืนก็จักสิแล้วจักยังนะทุกคนเนาะ
บ่ได้ลายสบ
โอ้ยอย่ามากว่าซ้ำนี่บ่ได้
ซ้ำนี่ได้
อย่าเมื่อได้มื้อนี้นะไปต่อนะ
มันตายยากจะอย่ามาอุกอัง
ฮะ
ตัวใช้ซ้ำ
ข่อยสิครัว
ไปต่อ
ไปต่อเสอ
อย่ามาวางทางใจ
ไปต่อหาเบาหนูค่ะ
เออคะแนนก็ไปซะวะเอ้ย
เมื่อคืนนี่เห็นบ่เมื่อคืนนี่ก็กินจนเท่าตีหนึ่งนะทุกคน
พุ่นใด
เอาโตมากลางอันนั้นอันนั้นแบกตุกหนึ่งนะ
อืม
ไปหาเอานูแล้วมันไปเจ้าของนะเอาไปชี้แตกจนเที่ยวหวยเที่ยวห้องจนเบิดอะไรมูชวดมูไป
กินจนแล้วแหลกไปแล้วว่าจะตัว
เอาแล้วมันเอาพุทธิตุ้ยไปเฮ้ยได้สับไปเลยเหรอ
ว่าได้ได้เฮ้ยได้
เนาะบาบานูบ่อันแน่พอบ่เอามาเนาะเจ๊ตุ๋ย
ถ้าได้
เขาบอกไปแล้วเฮ้ยบอกเลยอ่านกินเขากระดอ
ถ้าคนได้ไปตัดชี้แตกแล้วห้องโตนะเอาไปชี้แตกจนหมดเลยอยู่ห่วยผู้
เอาไปมาได้เรากินเยอะหวยเนาะเจ๊ตุ๋ย
ว่าตัวได้มันบ่ไปตัดชี้แตกแล้วอย่าเอามาหมูหมูก็อยากเลี้ยวบ้างบ่
อืม
แล้วว่าจะเวียบไปเจ้าเก่ากระสอบหัวหานะซุปโหนไว้แล้วก็เอาแต่คุยไปนาน
บ่เบอ อันแต่ประแดกมากกันยังฮู้จักว่าบ่เป็นตากินบ่เป็นตากินได้
เอาโหมันนะศพสอบหัวหมูแล้วเฮ้ยแต่เห็นแต่ขวยกี่เด้มันนั่นนะคะเอ็ดมันนี่เอ็ดเลยกันนี่
เออ
เห็นว่ากัน
เดี๋ยวว่าเฮ้ยเอามันตัวได้บ่หมดบ่จี้เลยกินแม่มันหล่น
เห็นแต่ว่าเห็นอยากอยากทำ
อันบ่จื้อจะบ่กิน
น้ำแข็งกับพี่อยุบแบบแพ้
อยากอยากก็บ่แม่นสิอยากแบบนั้น
ฮะ จักได้มันเปื่อยมันจักเบิ่งดู
อืม
มาเอายีแข้งกับพี่ซ้อน
อืมข้อยก็แข็งบ่
อ่าไม่มี
อืมน้ำไม้ลงกระทรงกระเซาเอ้ย
เสียดายได้ยังบ่ทันได้กินไปเรื่อยละใครแตกเลย
อืมทันทีว่าแตกแล้วเนาะเจ๊ตุ๋ย
โพดโพเสียดายเด้กูบ่ได้ลกไปกินเด้แต่ผู้
อือ
ไปนี่วงแตกโลดเด็กหน่อย
เออ
แตกอะไรได้ลงมันนะคนเต้นไปรอดน้ำมักจับบนห้างแต่น้อยแต่ยุ่มจะบนเต้น
รอดพอรอดบอลแตกนะเนาะเฮ้ย
แล้วฟ้าห้องฟ้าแตกเลย
อืม
อืมชาทุอย่าเผาตกสิบอีตกเช้าอีตกกับบัดยายตุ้ยเกี่ยวเข่าสักวันจังตก
ตกโลดมือนี่นะ
อย่ามาเว่าด้วยซ้อนข่อยบ่ได้ฮ้อนปานนั้นจังอย่างโทษน้ำข่อย
อืม อืม ฮ้อนเขาก็เขาห่มเนาะเฮ้ย
อืม
กันฮ้อนเฮาก็เขาห่มแต่ว่าเฮ้ย แล้วละจ้าเหลือแต่มาทรงมาแซ่แล้วก็จะมาคงมาคั่วอีกนะจ๊ะทุกคน
อื่นก็มือฮือ
หลังจากที่เฮาขูดแล้วเฮาก็จะได้มาแช่น้ำเอาข้าวลีบออกนะทุกคนเนาะหากเบิ่งจากข้าวลีบแล้ว ครึ่งหนึ่งพู้นเนาะเฮ้ย
เออครึ่งนึงเลย
อืมจะยังจะว่าอันข้าวลีบหลายอีหลี ยังบ่ทันได้แล้วจ้ายังบ่ทันได้คั่วเนาะ ก็ฝากติดตามนั่นแหละว่า เออเราสิได้กินบ่หรือเราสิได้ถอกถิ้มเนาะ
โอ้ยป่านนี้บ่ได้กินบ่ย่อมเลยเธอ
หรือแนวใด อืม มันลีบหลายอีหลี
มึงซับพอแล้วก็อย่ามึงซับเนตะกี้มันจนว่าบ่เป็นได้เบิ่งหลาย
อืม ไปจ้าผู้เชี่ยวชาญนะคะ ผู้เชี่ยวชาญ
ฝ่ายแล้วจังได้เฮ็ด
ด้านข้าวเม่านะจ๊ะ อันนี้ก็เคยเห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดดอก แต่ว่าบ่ได้ลงมือเฮ็ดจักเทื่อเนาะ แต่ว่านางน่ะคือทรงสิถนัดเบิ่งจาก
โอ้ยนางบ่ได้เคยเฮ็ดให้นางเบิ่งนางก็เฮ็ดได้
เอ้า ผู้
อีหยังนางสิบ่เฮ็ดเป็นคันนางอยากเฮ็ดนะเบิ่งก็เฮ็ดนางก็เฮ็ด
อื
บ่เคยเฮ็ดตรงนี้เลย
มว่าแม่นว่าแม่นสิอั่นหว่านกล้าเนาะข้าวลงข้าวลีบ
ใส่วิธีเฮ็ดเนาะ จ้าเศร้าขารีบออกก่อน
อืม
มันจังบ่ยาก
อืม
มันจังได้ตัวมากรถประเทศ
จ้าบักเอื้อตำแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้า
เฮ้อ
ตำมะละ
นมเมียก็นะ
กอเนาะ
ตัวจนได้เอาไปปิ้งหนีบอ๋อมันบ่มีหัว
เป็นว่าสิจางมาจังเลย
ไผ
เมียใหญ่มึงนาง
จางบ่เฮ้ย
มันเป็นหยัง
บ่มีนมให้ลูกแหน
มันเป็นหยังจะบ่มี
พอมันแหนมันแล้ว
อะซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งจ้าทุกคนมาซิม อืม อืม จางเฮ้ย
จางบ่
อืม เอาปลาแดกตอดนะบ่เฮ้ย
ใช่ประแดกต่อก็
จางแฮงเฮ้ย
ใส่รถไปแดกตอนมันนัว
เอาวะ
เออพอแล้วพอแล้ว
เด้อ
อืม
ฉันแล้วเลยละตุ๋ย
อืม
อยู่แล้วเว้านี่ใช่แหละจานแต่
แม่สบอใส่
อืม
เอานี่บอกอันนี้เลย
เออ ใส่อันนี้แล้ว
เขาปุ่นพร้อมเนาะ
อืม มาเด้อจ้า มาเด้อบัดนี้เด้อมาเบิ่งใกล้ๆถอกเลยค่ะ ถอกเลยจ้า ถอกเลยจ้า อื
ตำบักหุ่งคือเป็นน้ำเถอะเฮ้ย
มตำบักหุ่งเฮ้ยตำบักหุ่งใส่หมากกอกพี่น้องเอ้ยแต่แบบมันเข้ากันคัก
โอ้ย แซ่บผู้
โพดว่าขูดเนาะเฮ้ย
ซีน้อยหนึ่ง
อืมน้ำลายแตกเหลืองอ้อยห้อย แดงจ่วยห้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าเนาะ
ทอดปลากันในเบิ่งดูนี่
ทอดปลาอีก อ้าวจะแม่นเข้ากันคัก ทอดปลาดุกนะจ๊ะทุกคนกรอบอยู่เฮ้ย
ตัวนี้บ่กรอบปานใดพอดีแล้วตัวนี้
บ่
ตัวนั้นมันจะกรอบแห้งโพดเด้
อืม ไปบาดนี้ไปกินจ้า
ค่ะมาหุ้ยจ้า
อืม ใส่ข้าวปุ้นอีกเหรอ
พูดเอ้ยคุยเลยละเฮ้ย
บ่ใส่อันนะเฮ้ย
ก็ทางไม่ได้เฮ้ยอืม
เหรอ
เล่นเลย
ใส่กก็แต่ถอกใส่กระโตกแล้วก็จบเฮ้ย
ใช้กระจก
เด้
กระจกง่ายนะ
เออ มันจะบ่ได้ใส่หลายลำ
เนาะ
อืม
เอานูนี่แข้งจับตะปูซานก็ร้อนมาแล้วเนี่ยยกลงไปเลยซานตะปูซานอาร์ตก็ค่อยบาดีนะ
อืม มาเด้อทุกคนเด้อมาเด้อ มาเด้อจ้า ตำบักหุ่งทอดปลานะจ๊ะทุกคนเออ
อาร์ตก็ค่อยบาดี
ฮะ
อืม มาจ้าเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แหล้วพี่น้องค่ะ
ก็นั่นแหละครับ
ติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้า
อืม
บ๊ายบายจ้า
เป็นบ่
อืม